อย่าง The Star 5 นะครับ ซึ่งจะมาพูดถึงนะครับในโครงการของ The Star 9 ที่กำลังจะเปิดรับสมัครในวันที่ 1 ธันวาคมนี้นะครับ งั้นถ้าหากว่าตอนนี้พร้อมที่จะเอ่อพูดคุยกับทั้งสองท่านนะครับ นั่นก็คือฮั่นแล้วก็ดิวเดอะสตาร์แล้วต้อนรับเข้าสู่ KiisFM กันเลยครับ สวัสดีครับฮั่นสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ครับดิว
สัวัสดีครับ
บ
สวัสดีชาวขอนแก่น สวัสดีชาว KiisFM ทุกคนครับ
ครับ
ครับ
ผม สวัสดีเหมือนกันครับ สวัสดีเอ่อสวัสดี
เดี๋ยวหลุดเทรนด์นะฮั่นนะ
ครับผม
เออ
สวัสดีเอ่อชาวขอนแก่นแล้วก็สวัสดีชาว
อะไรนะ
KiisFM ครับผม
พูดภาษาอีสานด้วย
เอ่อเป็นจังไดสบายดีบ่
อืมสบายดีบ่
เออผมพูดบ้างผมพูดบ้างเป็นยังไงสนอกความฮัก
เออไม่ใช่
เฮ้ยของคำจากเมื่อกี้เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
เป็นจังไหนแล้วเนาะความฮักมาอย่างนั้นเลย
เป็นยังไงนอกความฮัก
คือทอดไรเดอร์
อ่ะต้อนรับเข้าสู่ KiisFM ด้วย
เออ
ครับผม
นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ อยากจะให้ทั้งสองท่านครับ พูดถึงซิงเกิลที่เพิ่งปล่อยออกมาเริ่มต้นจากน้องฮั่นก่อนก็แล้วกันครับ
ครับผมก็
MV ปล่อยมาแล้วเรียบร้อยสำหรับเมื่อวานนะฮะ
ฮะ
นี่คนดู
ชื่อเพลง
MV ปล่อยเมื่อวานคนดูสองหมื่นกว่าแล้วว่ะ
โอ้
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 อัปเดตยังอัปเดตยัง
เออนั่นอัปเดต
เออผมได้เห็น MV เพลงนี้ก็ตื่นเต้นเหมือนกันขนาดตัวเองเป็นคนถ่ายเองก็แบบตื่นเต้นมากๆ
อ่า อืม ใช่ไหม
ใช่ครับผมแล้วก็เออ MV นี้นี่แบบ
MV นี้นี้
ไม่ใช่ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
อะไรฮะอะไรฮะ MV นี้นี้
MV นี้เนี่ยบอกต้องบอกว่าเออผมกับน้องแกรนก็ทำอย่างเต็มที่ที่สุดนะครับ
ตั้งใจอ่ะ
ใช่ตั้งใจมากๆ
ครับ
เพื่อที่จะให้ภาพออกมาเนี่ยสวยแล้วก็ให้ทุกคนแบบที่สมกับการรอคอยของทุกคนครับผม
อืม ใช่ไหมฮะ
ครับ
คิดว่าเพลงนี้เนี่ยสร้างสีสันให้สำหรับการนะครับ สร้างสีสันให้สำหรับฮั่นได้มากน้อยขนาดไหนฮะ ด้วยอารมณ์ที่แบบเป็นคนที่ชอบร้องเพลงแบบประมาณว่าเทคโนหรือแบบเป็นมา dance ไปเลยเต้นกระจายอะไรเงี้ย
โอ้พี่สองคนนี้เขาตัวพ่อตัวแม่ทางด้านการเต้นของเดอะสตาร์อยู่แล้วเราต้องยกให้เขาถ้าพูดถึงเรื่องเต้นเนี่ยคือโอ้โห
เต้นเลยใช่ไหม
นึกถึงแกรนกับฮั่นก่อนเลยอะ
แล้วแล้วฮั่นรู้สึกยังไงฮะ ที่แบบดิวขโมยซีน
ไม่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 เขาช่วยส่งเขาช่วยส่ง
ผมไม่ได้ขโมยซีนผมแค่พูดตามความเห็นของผม
พี่เขาส่งพี่เขาส่งให้
เออนะ
เดี๋ยวพี่คอยดูผมจะไม่พูดแหละ
นะใช่
ไม่ไม่ช่วยกันช่วยกัน
ด้วยการทำมาหากินนะ
ผมเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งครับ เน้นการกระทำอย่างเดียว
ใช่ไหมฮะ นะเดี๋ยวก็แบบประมาณว่าบรรยากาศชวนเพลี่ยงพล้ำนะ
อัน
อ่
จะบอกให้เออ
นั้น
า
แต่ว่าผมชอบนะ
อ่ะเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเราพูดถึง
ได้ได้ได้
ครับ
นะครับ แล้วก็คอนเสิร์ตที่จะมีล่าสุดก็คือ
เอ่อ Live to Dance Party ครับผม
ครับเป็นคอนเสิร์ตอะไรที่แบบที่แฝงด้วยความพิเศษไหมฮะ
เป็น เอ่อต้องบอกว่าคอนเสิร์ตนี้เนี่ยจะเป็นการแบบแถลงข่าวเปิดอัลบั้มนะครับ
ฮะ
แต่ว่าจะเป็น feel เหมือนเป็นปาร์ตี้ให้ทุกคนมาสนุกคิวทุกอย่างเริ่มมีแล้ว แล้วก็
ครับ
มีมี guest ด้วย
อื
guest ก็เป็นแกงส้ม
ม แกงส้ม
แกงส้มเดอะสตาร์แปดครับผม
เมื่อสักครู่นี้เราบอกว่าแกงส้มมาแล้วเรียบร้อย แล้วข้าวไปไหนนะให้หิวกันจังเลยตอนนี้
ครับผม
นะ ก็สามารถที่จะเข้าไปร่วมกิจกรรมหรือว่าปาร์ตี้นี้ได้ยังไงบ้างอะครับมีการคัด่เลือก
เอ อ
guest เข้าไปยังไงฮะ
มี วันวันที่ 15 ธันวาคมครับ
ครับ
ผมก็เวลาบ่ายสามโมงที่มูลสตาร์โรงแปดครับผม
อืม ครับ
ก็ต้องบอกว่าเอ่อจะอยากให้ทุกคนเนี่ยมาสนุกสนานจัดเต็มกันได้เลย แล้วก็
อืม
เอ่อเปิดขายบัตรวันที่ 3 ธันวาคมครับผมที่ตึก
ครับ อืม
GMM Grammy ที่ล็อบบี้เวลาบ่ายโมงถึง6โมงเย็นครับ
นะ เพราะฉะนั้นก็ห้ามพลาดสำหรับคอนเสิร์ตดีๆ
ครับผม
นะครับ แล้วก็ไปเปิดตัวพร้อมๆกันกับปาร์ตี้นี้
ใช
รีบซื้อบัตรรี่บซื้อบัตรสองชั่วโมงหมด
รีบซื้อบัตรเขา
สาธุ
เอ
สาธุนะฮะอ้าวมาถึงเพลงของน้องดิวบ้างดีกว่านะครับ
อ ครับผม
ตอนนี้บรรยากาศชวนเพลี่ยงพล้ำ
ครับผม
ครับ เป็นไงบ้าง แค่ชื่อเพลงนี้แบบพี่แบบเออชอบมากเลยสะกิดมาก
ไม่ผมผมอยากถามก่อนว่าพี่พี่ได้ยินชื่อเพลงครั้งแรกแล้วพี่รู้สึกยังไง
พี่คิดไปในแง่ไปในแง่ที่อีกแบบหนึ่งอะสำหรับคนรักที่แบบ
แล้วแล้วแล้ว
แบบแบบไหนครับ
ประมาณว่าเออแบบมี feel ด้วยกัน
มี feel
มีความเออมี feel แบบอารมณ์เดียวกันแล้วก็อยากจะเพลี่ยงพล้ำอะไรอย่างงี้เปล่า
ไม่คือเพลงเพลงเนี้ยเพลงเนี้ยเพลงเนี้ยชื่อมันจั๊กจี้นะแต่ถ้าเกิ่ดฟังเนื้อเพลงจริงๆแล้วเนี่ยมันจะบอกถึงว่าการเพลี่ยงพล้ำในการบอกรักออกไป
ใช อืม
เพราะว่าจริง ๆ แล้วสมัยเนี้ยผมว่าบรรยากาศหรือว่าอะไรต่างๆ มันมันมันทำให้คนเราคิดเร็วทำเร็วพูดเร็วมากขึ้น
ครับ
พอเราคิดเร็วทำเร็วพูดเร็วแล้วเนี่ยมันอาจจะเฮ้ยคนนี้อาจจะใช่คนที่คุณรักจริง ๆ แล้ว เพราะคำว่ารักมันไม่ใช่คำที่พูดกันเล่นๆง่าย
อืม
ๆ ไม่งั้นคุณจะกลายเป็นคนใจง่ายได้
และคิดว่านะฮะเพลงนี้เนี่ยต้องจริง
เย้
ๆ แล้วต้องฟังครับถึงจะเข้าใจ
ใช่คือ
นะฮะ
คือเพลงนี้มันได้อีกแง่หนึ่งนะครับสำหรับคนที่แอบชอบ
อืม
แอบชอบเพื่อนหรือแอบชอบใครคนใดคนหนึ่งอยู่
ครับ
แล้วก็ไม่กล้าบอกเขา เพราะว่าเราจริงใจกับความรักมากไง
อืม
แล้วก็เปิดเพลงนี้ให้เขาฟังบางทีเขาอาจจะรู้ก็ได้ว่าเฮ้ย
ใช่ไหม
ตอนนี้เรากำลังแอบปิ๊งเขาอยู่นะ
เออ เออบางทีอาจแค่สงสัยไงใช่ไหมบางทีแค่แบบเอ๊ะแต่บางทีเนี่ย
อืม ใช่
ถ้าคนเราแบบพูดอะไรออกไปโดยที่แบบประมาณว่าอาจจะเพลี่ยงพล้ำออกไป แค่ชอบไงแค่หลงเขาประมาณว่าปลื้มแล้วปรารถนาแบบอยากจะสัมผัสเขาจังเลย
อ่าฮะ ถูกต้อง อ่ะอยากจะสัมผัสเลยเหรอพี่
และและ ไม่ใช่หมายถึงว่าสัมผัสความรักอะจากเขาอะไรเงี้ยและแล้วก็แบบที่ต่างกันเอาเองว่าอุ้ย
อ๋อ อ๋ออ๋อ นั่นแหละคือความรัก
เอออะไรประมาณเนี้ยหรือเปล่า
เออแล้วก็บอกไปเร็วๆ แล้วคืออ่ะสุดท้ายไงสามวันเลิก
อืม
อ่าไม่ดีไม่ดีไม่ดี
นะเพราะฉะนั้นชื่อเพลงเป็นแค่ชื่อเพลงแค่สอให้ประมาณว่าคิดต่อยอดไปได้เรื่อยๆอืม
ใช่ครับ ก็คือเหมือนกับว่าเราเหมือนกับพาดหัวข่าวอะพี่แล้วพาดหัวข่าวในหนังสือพิมพ์ว่าโน่นนี่นี่นั่นนี่นั่นปึ้ง
อืม
แล้วก็มาอ่านเนื้อข่าวอีกทีเป็นเนื้อข่าวที่ดี
อุ้ยตายละสื่อสารมวลชนมาเองนะฮะ
ใช่
มีประมาณว่า
คนนี้คนนี้จัดเต็มครับ คนนี้จัดเต็มจริง
มีแบบมี head sub head นะฮะอ่ะนะมาเอ่อพูดถึงเอ่อเดอะสตาร์เก้าที่
เออ ครับผม
กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่หนึ่งธันวาคมนี้
พรุ่งนี้แวว
พรุ่งนี้แวว
ใช่
ถูกต้อง
ที่ไหนยังไงทำยังไงบ้างครับรุ่นพี่เดอะสตาร์ห้า
นะครับผมคือทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำทำในสิ่งที่ตัวเองรักนั่นแหละชอบ
ครับ
อืม
แบบไหนอย่างของฮั่นชอบเต้นยังไงแนะนำน้องสิ
ใช่ครับ ก็ต้องบอกว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องต้องแบบไม่ต้องแข่งกับใคร แข่งกับตัวเองก่อนเลย
ครับ
แล้วก็
อืม
รู้จุดยืนตัวเอง
ครับ
ว่าเรามีความสามารถอะไร
ตุ๊กตุ๊กสีเขียวสวยจังเลย
เวลาเอ้ยไม่ใช่
โอ้ย
<laughs> ไม่ใช่
เจาะเจาะรูไหมส้ม
อ่ะโอเค
ผมชอบผมชอบบรรยากาศนี้ไงที่นี่
เป็นคนอินดี้มากครับผม
ที่นี่
อ่า
แบบว่าบรรยากาศการสัมภาษณ์ดีมาก
โอเค อ่ะต่อนะครับไม่
ให้บันยาย
ไม่เกี่ยวกับตุกตุกสีเขียวนะครับอ่ะผ่านไป
ไม่รู้
<laughs> ก็เอ่อใครที่มีความสามารถ แบบไหนก็โชว์ความสามารถของตัวเองออกมาอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นทำให้เต็มที่บอกเขาได้นะ
ครับ
แต่ตอนเราประกวดเองเราก็กลัวเหมือนกัน
เราก็ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเหมือนกัน
เราก็ตื่นเต้นไง
ครับผม
แล้วแล้วเป็นไงตุ๊กตุ๊กคลาสสิกป่ะ
คลาสสิกมากครับพี่
เออ
เออวนกลับไปตุกตุกอีก
เจ
กลับมาแล้ว
โอเคครับ
นะก็ห้ามพลาดครับสสำหรับใครที่อยากจะเป็นอีกหนึ่งนะฮะที่อยู่
ใช่
ครับผม
บน
อีกหนึ่งดวงดาวบนฟากฟ้า
เวทีเดอะสตาร์เก้านะครับ
ครับ
ครับผมคืออันนี้ขอขอชี้แจงกติกานิดนึงนะครับสำหรับเอ่อน้องๆที่ต้องการมาประกวดต้องมีอายุ 15ถึง25
ฮะ ครับ
ปีครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครอายุยังไม่ถึง
อืม
20 ปีเนี่ยต้องมีหนังสือยืนยันการสมัครของผู้ปกครองมา ถ้าเกิดน้องๆเอ่ออยากจะได้หนังสือนี้ก็คือไปโหลดเอาที่
ครับ
www.thestar. อะไรนะ www.gmember
อ่า G member
www. เอ่อ
the star g member com
thestar.gmember.com
ใช่ครับผมขอโทษทีครับผม
ฮะ ฮะแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือ exact.co.th
ใช่แล้วครับผมโหลดใบหนึ่งรูป
นะครับ นะ รูปครึ่งตัว
ครึ่ง
หัว
ครึ่งตัวบน
ตัว
ไม่เห็น
สิพี่ครึ่งตัวบนครึ่งตัวบนครึ่งตัว
ไม่เห็นเห็นจริง
ไม่ครึ่งครึ่งตัวแนวแนวตั้งครับ
บนเออ
ๆ อ๋อ
ผม
เชิญเชิญถ้าเกิด โอ้
โดนเอาคืน
อ๋อ
เออเชิญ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 
โอเคโอเค สรุปจะได้สาระกันไหม
โอ้ ได้อยู่
นั่นแหละก็คือรูปสองรูปอ่าครึ่งตัวเห็นหน้าชัดเจนหนึ่งรูปแล้วก็เต็มตัวหนึ่งรูปครับผมแล้วก็เอ่อนำบัตรประชาชนตัวจริงมาด้วย
นะ ครับ อืม ครับ
แล้วก็เลือกเพลงที่จะร้องแล้วก็เตรียมความพร้อมมาให้ดี
อืม ถือว่าการที่จะแบบเป็น The Star ได้ก็คือหนึ่งจะต้องเตรียมพร้อมก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าไปร่วมเนี่ย
ครับ
แล้วก็สองรู้ว่าจุดยืนของตัวเองนี้ควรจะเป็นยังไงร้องเพลงไหนนะฮะจะแสดงออกด้วยวิธีแบบ
ครับ
แบบไหน
entertain คนยังไงเออเพื่อจะได้ชนะใจกรรมการใช่ไหมครับ
ครับ
คือผมอยากให้โฟกัสผม
เออในส่วนนี้คือจริงๆเราเราก็คุยกัน
ใช่
คุยกันมาแล้วเนาะ
ผมอยากให้โฟกัสอีกอย่างหนึ่งสำหรับน้องๆเนี่ยคืออยากให้เอ่อคิดว่าสิ่งที่ทำคือสิ่งที่เรารัก
ครับ อืม
แล้วก็ไม่ต้องคิดว่า เออจะไปชนะใครชนะใจกรรมการหรือเปล่าแค่เราชนะใจตัวเองแล้วเราก็
อืม อือฮึ ครับ
เลือกสิ่งที่ที่ที่คิดว่าเฮ้ยเนี่ยเราทำแล้วมีความสุขแล้วส่งออกไปทุกคนได้รับเองผมคิดว่าแบบนั้น
เป็นคนที่คิดดีจังเลย ไม่ไม่เหมือนกับหน้าตาดู
ครับ
หมายหมายความว่ายังไงครับ
แบบประมาณว่าบ้องแบ๊วเนาะ แบบประมาณว่าเออหน้าตาบ้องแบ๊วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความคิดความอ่านว่าเป็นผู้ใหญ่มากๆเลย
อ๋อ
โอ้ขอบคุณครับ
อ่ะเออ
ครับ
เกินจริง ๆนะครับ
ยี่สิบห้าแล้วพี่
ยี่สิบห้าเองสิลองเอ่อพูดถึงเพลงบรรยากาศเพลี่ยงพล้ำด้วยครับ
บรรยากาศชวนเพลงกลับ
ฝากเลยฮะ เออ
ครับผม
อยากจะเพลี่ยงแล้วไงชวนแล้ว
ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ซิงเกิลปล่อยออกมาแล้ว แล้วก็
จ้ะ
MV ก็ปล่อยมาแล้วในวันที่ 28 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ก็ยังไงอยากจะฝากซิงเกิลนี้ด้วยนะครับสำหรับคนที่รักความสนุกสนาน
ฮะ อืม
ก็นำไปเปิดฟังกันได้นะครับ
อืม
แล้วก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวอัลบั้มอีกไม่นานเนี่ยเดี๋ยวออกมาในวันที่
ครับ
7 ธันวาคมนี้ครับผม
อืม
ว้าว
แล้วก็ปาร์ตี้คอนเสิร์ตก็เอ่อจัดเต็มแน่นอนใครอยากสนุกไปเจอกันได้ครับผมดาวน์โหลดได้
ครับ
ว้าวว้าว
แล้ว ดอกจันหนึ่งสองสามสองแปดเก้าเก้าครับผม
ว้าวว้าวว้าว
อืมแวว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 
อันนี้ซาว สดนะ
เออสาวสดสาวสดสาวสด
อันนี้สาวสดนะฮะอ่ะน้องดิวล่ะครับ
ครับผมก็อ่าตอนนี้ก็กำลังทำอัลบั้มอยู่ครับผมอัลบั้มของผมนี่ก็จะน่าจะน่าจะคลอดออกมาประมาณปลายเดือนมีนาปีหน้าได้ฟังกันแต่ตอนนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ก็ฟังเพลงบรรยากาศชวนเพลงพล้ำให้หายคิดถึงกันไปก่อน แล้วก็เพลงนี้เนี่ยสำหรับใครที่เอ่อกำลังจะเผลอบอกรักใครออกไปฟังเพลงนี้และเตือนสติตัวเองให้ดีว่าโอกาสเพลี่ยงพล้ำมันสูงจริงๆ
นะ
คิดให้ดีก่อนพูดนะคะ
อื
นะ
มนะวันนี้ก่อนที่เราจะไปฟังเพลงบรรยากาศชวนเพลี่ยงพล้ำของน้องดิวนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับทั้งสองท่านครับ
ครับผม
ยินดีครับยินดี
และก็ห้ามพลาดครับในวันที่ 1 ธันวาคมนี้ก็ไปเจอกันที่โรงแรมเจริญธานีขอนแก่นครับ
ใช่
ตั้งแต่9โมงเช้าเป็นต้นไปครับ
น้องฮั่นจะรออยู่เป็นกำลังใจให้
ครับ
นะน้องฮันก็ยังอยู่นะครับ
กับน้องๆทุกคน ใช่ครับ
ครับ
นะซึ่งก็สามารถที่จะโหลดใบสมัครได้นะครับทวนอีกครั้งครับที่ The
ชั่น
เอ่อใช่
ส่วนใบใบใบเอ่อยืนยันผู้
ใบ ผู้ปกครองเซ็น
มายืนยัน
ปกครองโหลดได้
อ่าก็ไปโหลดได้ หรือดูรายละเอียดได้ในเว็บไซต์นะครับ ขอบคุณมากเลยอะ
ครับ
จัดรายการด้วยกันนะอ้าวล่ะนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับทั้งสองท่านครับ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงนี้ครับ บรรยากาศชวนเพลี่ยงพล้ำวันนี้ขอบคุณสำหรับทั้งสองท่าน
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
สวัสดีคร
ับ
ขอบคุณครับ
ับ
แต่เบาๆโอบบางๆปล่อยมันไปตามเสียงเพลงไป มองกันไป มองกันมา ยิ่งสบในตายิ่งเหงาใจ